เกมที่ 2 ของเรานะครับผมนะ ban pick เกมนี้ครับ นี่คือ ban pick ครับของทาง BoslastEsport แล้วก็ทางของบอลลัสโกสนะครับ มาครับ เปิดมาแมตช์แรกจะเป็นเลือด5เงิน500นะครับ เปิดมาก่อนเปิดซันติโนไปครับ ใจเย็นครับ เอาละปักฐานก่อนครับวรปักเหรียญซี่ไม่มีครับเกมนี้ครับ เปลี่ยนชื่อครับเข้าแคนก็ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับเข้าแคนบอลลัส เหลี่ยมหามุมกันอยู่ครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับพอมันเป็นการแข่งไม่สามารถโดดไปยิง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 จบได้เลยนะมันโดดยิงจบไม่ได้นะครับมันต้องค่อยๆไปค่อยๆใจเย็นนะเพราะว่าถ้าพลาดขึ้นมาคือจบเลยฝั่งโค้ชอาจจะกดดันกว่านะครับเพราะถ้าเกิดพวกเขาแพ้ในเกมเนี้ยคือจบเลยนะครับพวกเขามีโอกาสในการตีตื้นเป็น1 ต่อ 1ได้แล้วผมบอกเลยถ้าเป็น1 ต่อ 1ได้นะโคตรมันบอกเลย